อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชม นี้อยู่ผมช่องรถไถช่องนายติรถไถซิ่งนะครับ อ่ะ วันนี้ออกมาดูดส้วม เที่ยวแรกครับรอบบ่ายเพิ่ง เมื่อเช้าเพิ่งซ่อมเสร็จเปลี่ยนลูกปืน เมื่อเช้าก็ทำเกียร์ฝาก ทำเกียร์เสร็จออกมารอบบ่าย เที่ยวแรกครับ นี่ครับ มิดล้อนะครับ ส้วมสองหลุมนะครับ หนักเหมือนกันนะสองหลุมแต่ว่าไม่หนัก ดูล้อหนึ่ง โอ้ เกือบยกล้อ รถไถมาแล้วครับ รถไถเล็กเกินนะครับดึงไม่ขึ้น เดี๋ยวรออีกคันหนึ่งก่อนอ่ะนี่มากับเอฟเอฟผักสด เอฟเนี่ยครับจมเนี่ย
มึงแหละขับมา
เออ รถจมเลย
รถแรง
รถไถมาแล้วเดี๋ยวรออีกคันหนึ่งก่อน คันเดียวดึงไม่ขึ้นครับ อ่ะเดี๋ยว ติดตามตอนต่อไปนะครับ อ่ะมาแล้วครับอีกคันหนึ่งตัวช่วยของเรา นี่ ยันมา สี่เก้า อ่ะ มาดูคันนี้
เล่าแค่ตัวคนเอาตัวแค่ตัวบอลเดียว
มาดูคันนี้จะดึงขึ้นไหม มันต้องถอยรถเต็กร้อยแต่บาน
สองพันสองพัน
สองคัน เฮ้ยตาตาลำมุนแต่บาน เล่งเลิกได้มาคัน เลิกบ่มาคันเลิก
โอ้บ่
ตาตา ตา
โอ้รวย
โยโยให้ไกลโอ้กำลังเกียงโยขี้มูโอ เนี่ยเอาตูดลากครับตูดลากมันจะแรงดีกว่าเอาหน้าลาก
ไอ้ที่เมาไอ้ที่เมาไม่ได้พูด
รถไถสองคันขี้เมา คันละสองตัวครับ ขี้เมาคันละสองครับ
ไม่ได้ไม่ได้ว่าคนตาโดนตาบาง
รถไถสองคันขี้เมาสอง ไอ้ขี้เมาสี่รถไถสองขี้เมาสี่ เดี๋ยวมารอดูว่า จะขึ้นไหม เดี๋ยวมารอลุ้นกัน มาแล้ว
ไม่ต้องเร่งเครื่องเด้อปล่อยมาเลย
อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน ว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้น ได้ช็อตเด็ดเลยครับมาวันนี้เที่ยวแรก เฮ้ย อ่ะ มาแล้ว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  โอ้บ้าบ้า โอ้โอเค ใช้ ใช้สองอัน อันเดียวไม่ขึ้นเลย อีกคันหนึ่ง นี่ ดูครับ ดินนี่เป็นเลนเลยครับดินเนี่ย อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามด้วยครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ